ขอบอกกล่าวเล่าเรื่อง เมืองสาคูถิ่นที่อยู่พำนักพักอาศัย แต่ก่อนนี้ชื่อสาโค มาเพี้ยนไปเป็นสาคูนี่ไงกว่า100 ปี
ตำบลสาคูตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ซึ่งห่างจากอำเภอถลางไปทางทิศตะวันตกประมาณ 10 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดภูเก็ตไปทางทิศตะวันตก 30 กิโลเมตร มีอาณาเขตทางทิศเหนือติดต่อกับตำบลไม้ขาว ทางทิศใต้ติดต่อกับตำบลเชิงทะเล ส่วนทางทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลเทพกระษัตรี และทางทิศตะวันตกติดต่อกับทะเลอันดามัน ตำบลสาคูมีเขตการปกครองทั้งหมด 5 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านในยาง หมู่ที่ 2 บ้านตรอกม่วง หมู่ที่ 3 บ้านสาคู หมู่ที่ 4 บ้านในทอน และหมู่ที่ 5 บ้านบางม่าเหลา มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 1,366 ครัวเรือน ตำบลสาคูเป็นตำบลที่เข้มแข็งสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยมีผู้นำชุมชนอาสาสมัครกลุ่มองค์กรเครือข่ายและประชารัฐเป็นกลไกการพัฒนาในการบริหารจัดการชุมชนและเศรษฐกิจฐานรากอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงใช้พื้นที่ตำบลเป็นฐานการพัฒนาภายใต้กลไกเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบลและกลไก7ภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อน ตำบลสาคูมุ่งสู่การเป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจึงมีการวางแผนพัฒนาตามกรอบแนวคิด3มิติ ได้แก่ด้านความมั่นคง ความมั่งคั่ง และความยั่งยืน ประกอบด้วย 13 องค์ประกอบ 36 ประเด็นการพัฒนา โดยมิติที่ 1 ด้านความมั่นคงนั้นประกอบด้วย 6 องค์ประกอบคือ ความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นคงในชีวิต ความสามัคคีปรองดอง การยึดหลักประชาธิปไตย การปลอดอบายมุขปลอดยาเสพติด และการบริหารจัดการชุมชน มิติที่ 2 ด้านความมั่งคั่งประกอบด้วย 3 องค์ประกอบคือ การสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม แหล่งทุนชุมชน และเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง กล่าวคือมีกิจกรรมขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างตรงจุดและติดตามสนับสนุนครัวเรือนยากจนอย่างต่อเนื่อง มีแหล่งเงินทุนของชุมชนที่มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลและเกิดประโยชน์ต่อสมาชิกในวงกว้าง รวมไปถึงการส่งเสริมการผลิตการแปรรูปผลิตภัณฑ์ส่งเสริมการตลาด เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนและเติบโตอย่างต่อเนื่อง มิติที่ 3 ด้านความยั่งยืนประกอบด้วย 4 องค์ประกอบ โดยประชาชนในตำบลได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี มีการเรียนรู้เพื่อการพึ่งตนเองผ่านศูนย์เรียนรู้ชุมชนหรือจุดเรียนรู้ในชุมชน มีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน จากการขับเคลื่อนตำบลตามกรอบแนวทางของตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงส่งผลให้ตำบลสาคู มีการบริหารจัดการชุมชนโดยชุมชน ประชาชนมีอาหารเพียงพอปลอดภัยและมีคุณค่าทางโภชนาการ ประชาชนมีงานทำมีรายได้ที่มั่นคงและอยู่ร่วมกันอย่างรู้รักสามัคคีเกื้อกูลประชาชนมีส่วนร่วมตามหลักประชาธิปไตยและมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เศรษฐกิจของชุมชนเข้มแข็งประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งทุนชุมชนธรรมาภิบาลที่มีการบริหารจัดการเพื่อประโยชน์ของสมาชิกและชุมชน ประชาชนได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ประชาชนในตำบลน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีมีการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน มีการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมโดยการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน